กรุงละโวลพบุรีสมัยนั้นเดินทางไปมันทางไม่ทางลำบาก มอบมา2 องค์ที่วัดมหาวันจังหวัดลำพูนองค์หนึ่งคือคนพี่กับคนน้องเนี่ยครองนครลำปางกับลำพูนปีหนึ่งจะเดินทางไปกรุงละโวลพบุรีปีละ2 ครั้ง3 ครั้งการไปสมัยนั้นไปทางลำบากพระเจ้ากรุงละโวก็สงสารหลานก็ได้มอบพระนาคปรกองค์นี้มาประดิษฐานที่นี่เมื่อปีพ.ศ. 1215เนี่ยอันนี้คือรอยพระพุทธบาทจำลอง4 รอยในศาสนาพุทธของเราเรียกว่าภัทรกัปจะมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น5 พระองค์เดี๋ยวนี้เกิดไปแล้ว4 พระองค์คือพระกกุสันทะพระโคนากมนะพระกัสสปะพระสมณะโคดมของเราทุกวันนี้ต่อไปถ้าครบ 5,000 ปีพระศรีอริยเมตไตรจะมาเหยียบซ้ำอีกทีรอยเท้าจะครบทั้ง5 พระองค์ คือครบภัทรกัป ใน 5,000 ปีนี้พระพุทธเจ้าทำนายไว้เลยว่า500 ปีไม่มีภิกษุณี 1,000 ปีไม่มีพระอรหันต์เหาะเหินเดินอากาศได้ 2,000 ปีไม่มีผู้จบพระไตรปิฎกครบถ้วน 84,000 พระธรรมขันธ์ 3,000 ปีพระสงฆ์ไม่นั่งปรกประชุมกันในอุโบสถ 4,000 ปีจะห่มผ้าไตรไม่ครบ3 ผืน 5,000 ปีจะมีผ้าเหลืองน้อยห้อยหูและผูกคอเป็นแค่เครื่องหมายเรียกว่าพระสงฆ์ เนี่ยครบ 5,000 ปี พระธาตุก็คือของพระพุทธเจ้าอันนี้พระธาตุลำปางหลวงเป็นพระธาตุที่เก่าแก่ที่สุดและมีส่วนต่างๆพระพุทธเจ้าบรรจุมากที่สุดถึง4 อย่าง พระพุทธเจ้าได้มาปวารณาไว้ที่นี่เลยเสด็จมาเมื่อตรัสรู้ได้25 พรรษา มีพระเกศาพระนราชเป็นกระดูกหน้าผากกระดูกพระศอลำคอซ้ายขวาหน้าหลังนี่คือพระธาตุที่เก่าแก่กว่าทุกพระธาตุเลย ที่เชียงใหม่